สวยแจ่มมาเลย ไทร่า ลิธิบี นักเทนนิสดาวรุ่งลูกครึ่งไทย อังกฤษที่โซเชียลแห่จับตา กลายเป็นที่จับตามองสำหรับ ทีที ไทร่า ลิธิบี นักเทนนิสลูกครึ่งไทย อังกฤษที่สามารถทะลุเข้าถึงรอบก่อนรองศึก thailand แชมเปี้ยนชิพสนามหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยนักหวดสาวดาวรุ่งวัยเพียง สิบแปด ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนแฮโรอินเตอร์เนชั่นแนลสคูลมีความถนัดทางด้านกีฬาที่หลากหลายทั้งเทนนิส ว่ายน้ำ กรีฑา และเบสบอล แต่สิ่งที่เธอสนใจมากก็คือกีฬาเทนนิสที่เริ่มหัดอย่างจริงจังเมื่อตอนอายุ เจ็ด ขวบภายใต้การฝึกสอนของโค้ชเจ ณัฐวัฒน์สุภกิจอดีตเยาวชนทีมชาติไทยและมีครอบครัวให้การสนับสนุนตลอดมา ซึ่งไอดอลของเธอก็คือเซรีนาวิลเลียมอดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกชาวอเมริกันที่เล่นเกมรุกได้อย่างดุดันมีร่างกายแข็งแกร่งมีจิตใจที่เข้มแข็งและมีความเป็นนักสู้สูงสำหรับไทร่า ลิธิบีนักหวดสาวดาวรุ่งมีคุณพ่อเจมส์ลิธิบีเป็นชาวอังกฤษกับคุณแม่สาวิตรีอรชุนคว้าแชมป์การแข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศในรุ่นเยาวชนมากมาย นอกจากนี้เธอยังมีอีกอาชีพคือการเป็นนางแบบ